ลุ้นลุ้นกลัวจะล้นไหม <laughs> ตกใจหมด มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe กล้องตัวนี้ดี เวลาแสงสว่างซูมเอปรับคมชัดเองนะครับ อาทิตย์ตะกี้แสงน้อยพายุเข้า <laughs> ถ่ายมามืดทั้งอาทิตย์เลยนะครับ กล้องผมนี้ไม่มีไฟไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
เอาแบบสภาพแสงจริงๆเลย เหมือนเสียงกาแฟเอ้ยเหมือนเสียงโทรศัพท์พี่อ้อยไหมหรือหูผมแว่ว
แวว
สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe ดูด้านหน้าร้านพี่อ้อย จัดเต็มเหมือนเดิม ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง มีหลายที่บ่นบ่นเรื่องของราคาขึ้นนะครับ เห็นพี่คอมเมนต์มาว่าไปซื้อนมนมนมข้นจืดกระป๋องเป็นถาดโอ้โหราคาขึ้นหลายบาทเลยสองร้อยกว่าเลยใช่ไหมครับพี่อ้อย
จากหลักร้อยขึ้นหลักพันแล้วค่ะตอนนี้
อ่าจากร้อยไปปลายๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
จากแปดเก้าร้อยตอนนี้เป็นพันต้น
อืมหนักเลย
ๆหนักค่ะหนัก
แบกรับต้นทุนไหวไหมเนี่ยพี่อ้อย
ไหวค่ะ
สู้ๆนะครับทุกคนครับ
สู้ๆค่ะ
ถ้าไม่ไหวยังไงก็ปรับขึ้นราคาได้เลยนะครับลูกค้าเขาเข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจแบบนี้ เมนูนี้เป็นของพี่แก๊ปเหรอพี่อ้อย
ใช่
อ่านั่นละโอ้นานๆทีได้เจอเมนูพี่แก๊ปนะครับ โอ้ กาแฟโบราณ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ หอมตั้งแต่ตอน ตอนกองผ้าแล้ว ราคาเท่ากันไหมพี่อ้อย
เท่ากันค่ะสองแก้วนี้ราคาเท่ากัน
ราคา อืม เดี๋ยวดูราคาครับ กาแฟโบราณนี่ ยี่สิบห้าครับ ปั่นสามสิบ
เพิ่มมันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราติดสติกเกอร์กันหกหน่อยนึงเนาะ
มีสติกเกอร์ด้วย
ใช่เพื่อว่าไม่ให้การ
อ๋อ รีแท็ก
เดลิเวอรี่ มันไอ้นี่นะคะมันเลอะ
สองแก้วนี้ต้องเดินทาง
ใช่ค่ะ
กลัวตกหลุมล้นๆนะครับ ก็มีสติกเกอร์ให้ด้วย สีอะไร สีดำ โอ้ น่ารักไปอีกแบบเนาะ มีสติกเกอร์ นี่ สวยสวย
เรียบร้อยได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ดีใจเด้ได้เห็นรถพี่ไอ้แก๊ปนะ <laughs> ปกติเห็นแต่รถพี่ฟูด ร้านพี่อ้อยนี่แกส่งทั้งสองแอปพลิเคชันเลยนะครับ มีอีกไหมเนี่ยพี่อ้อยแอปที่สาม
ถ้ามีมาก็มาก็จะเอาไลน์แมนดีกว่า
อ๋อ ไลน์แมนนะครับ
ไลน์แมนที่สั่ง
ไลน์แมนมาลงที่อำเภอกระนวนด้วยนะครับ <laughs> พี่อ้อยแกจะสมัครหมดเลยนะครับ
เอาจริงนะบอกเลยเอาจริงนะ
เพราะว่าตอนนี้ยังขาดไลน์แมนเนาะ
ใช่
อ่า พี่อ้อยนี่สั่งได้แบบทุกช่องทางอ่ะ เปิดไหนก็เจอคอฟฟี่ชาคาเฟ่
อันที่สามคือจะเอาไลน์แมน
เฟซบุ๊กก็มีนะครับ แฟนเพจ แล้วก็ของลูกค้าประจำก็จะเป็นโทรสั่งเนาะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าระยะใกล้ส่วนมากพี่อ้อยก็จะโดนข้อความ เฟซบุ๊ก
ค่ะ
มีแบบสั่งมาเล่นๆไหมเนี่ยพี่อ้อย
ไม่มีค่ะ
เหรอ
ลูกค้าน่ารัก
มีแต่สั่งจริงอ๋อ
น่ารักทุกคนเลย
แบบสั่งแล้วไม่เอาออเดอร์อะไรประมาณนี้
ไม่มีจ้า
ยังไม่เคยเจอเนาะ
เป็นคนรู้จักกันหมดนะคะ ลูกค้า
อืม
คือแม่ค้าตามดูบ้านหมดแล้ว
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ใครสั่งมาแล้วแบบสั่งหลอกๆนี่แม่ค้าตามถึงบ้าน
ลูกค้าลูกค้ามาเพิ่มนี่สแกนไว้เลยใช่ไหม
ใช่
คนนี้บ้านอยู่ไหน เกินเกินไปหรือเปล่า อันนี้คืออะไรครับพี่อ้อย
โอวัลตินเย็นค่ะ
โอ้มันเป็นเย็น
ไม่หวาน
อืม
ลูกค้าคนไหนสั่งเล่นๆแม่ค้าตามนะ ส่งไปหมดแล้ว
ข้าวกล่องญี่ปุ่น
นะ
กล่องจักบาทครับนั่น ห้าสิบบ่
มันลอยซ่ามันเป็นเนื้อเนื้ออย่างเนื้อโคขุนน่ะ
อ๋อ
ทางทางธนาคารนั่น
ที่ได้ไป มากินอยู่เด้
ร้อยสาวแซ่บเด้
เป็นร้านอยู่ซื่อใดครับ ตรงข้ามธนาคารบ่
มันมันดีอยู่มันดีอยู่แถวตรงเยื้องเยื้องธกสหน่อยนึง
อย่างอย่างธกสหน่อยหนึง
อย่างธกส มีซื้อร้านบ่
ถ้า มันสิขึ้นไปหันวาง ถ้าตีไปก็ซ้ำตรงทางธกสน่ะ
ครับ
แม่น นั่นน่ะธกสมีร้านนั่นขายอุปกรณ์การเกษตรอีหยังนั่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฟังตรงข้าม
อ่า
คือว่าอีหยังบูแต่ว่ากินอันใดก็แซ่บอยู่เป็นเนื้อโคขุน เนื้อมันติดมันหน่อยๆ มาซื้อของฝากแก่
อันนี้คือพี่เขาชอบโรยซอสช็อกนะคะ
ออเดอร์แก๊ปกับพี่ฟูด เข้า
ซูซี
ระยะเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะเนี่ยพี่อ้อย
ชื่นใจนะ
ดีใจอยู่ <laughs> ไม่ได้เห็นนานแล้ว ยังมีอยู่นะครับ แก๊ปกับฟู้ดแพนด้า ปกติมา แต่รอบ อ่า ผมพี่อ้อยดูรถคันนี้พี่อ้อย ตะกร้าเต็มคันเลย <laughs> รถแต่ง โอ้ย ดูด้านนี้ดีกว่า ชาไทย สีสวยมาก เห็นแล้วก็อดไม่ไหว อยากจะสั่งทานเลยนะครับ
ชาไทยเย็นๆหอม
ชาไทยเย็นๆ โอ้พี่พูดมาเร็วมากเลย ถึงคิวแล้วก็มาละ
ๆว่องไวเลย
มีสติกเกอร์ด้วย นี่ติดให้ทุกคนนะครับสำหรับเมนูที่
เกอร์
เดินทางใช่ไหมพี่ว่า
กันหกนะคะเขาเรียกว่าสติกเกอร์กันหก
อ่ากันครับ
ได้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
พี่อ้อยเคยเห็นแล้วบ่ พี่อ้อยเคยเห็นแล้วบ่
เห็นเห็นตอน น้องเล็กๆตอนนั้นก็คิ้วสวย
อ๋อ ครับ
คิ้วเหมือนวาดเราเลย
เห็นไหมมาช่วงนี้ก็จะได้เจอเมนูแปลกๆเยอะเลยนะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ มีก็มีแบบอ่อนๆ แต่ก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะพี่อ้อย
จ้ะ
เขาเรียกว่าอากาศอะไรนะ อากาศอบอ้าว
อบอ้าว
อบ อบอบ
อบอ้าว
อืม หอมกลิ่นนมจังเลย
นมหอก
นมฮอกไกโด นมฮอกไกโด
โอ้ยตั้งแต่หยุดยาวนี่เป็นเปอร์เตอร์เปอร์เตจริงๆเลย
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชินบอกพี่อ้อย
ไม่
ฝีมือโปรหายไป
หยิบจับอะไรก็แบบงงง
ชนกล้องตากล้องก็หลายรอบแล้ว
เดี๋ยวเรามาดู
ปาดปวกเปียกปวกเปียก
เมนูนมฮอกพี่อ้อยนะครับ นมฮอกไกโด อยู่ตรงไหนอ่ะ พี่อ้อย
อืม
ไม่เห็นเมนูนมฮอกไกโด ด้านหน้า มีไหมครับ
ไม่ค่ะ มันจะเป็นป้ายเมนูแนะนำ
อ๋อ
จะไม่เอาเป็นเมนูถาวรนะ
โอเค ต้องรอสมุดเมนูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
พี่อ้อยกำลังทำสมุดเมนูให้ลูกค้าได้ เห็นเมนูเรื่อยๆนะ
อีกประมาณสามปีนะคะ เดี๋ยวออก
<laughs> ไม่มีเวลาทำ <laughs> รอจนแบบว่าเปลี่ยนลูกค้า generation ใหม่ใช่ไหม <laughs> นานเกินนะพี่อ้อย โอ้กลิ่นหอมมาก โอ้หอมมากหอมมาก
ตากล่องกล่องเกือบล้นมือ
พี่อ้อยหอมกลิ่นอันนี้อ่ะ ไออะไรนะเขาเรียก
ติ๊กตอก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 
ซอสอ่ะ ซอส sugar ไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอก brown sugar
อ่า brown sugar นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับช่อง It's GOLF แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe เราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
อีกสามปี
<laughs> สมุดเมนูจะมา พี่อ้อยก็จะทำสมุดเมนูไว้ตรงนี้นะครับ ได้ยินว่า
เฮ้ย
วางไว้ให้ลูกค้าได้เปิดดูนะครับ
ตีมือซะเนาะ
ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ เราเจอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ